ถ้าต้องการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยเราควรจะไปทำอะไรไปตรงไหนไปตรงจุดไหน วันนี้เราจะมี 3 เทคนิคเข้าสู่การดึงดูดความสัมพันธ์ครั้งใหม่มาให้กับเราค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ออกไปสู่โลกภายนอกหรือว่าไปหาสังคมกฎแรงดึงดูดนั้นบอกว่าคุณเนี่ยมีคุณสมบัติแบบไหน คุณเป็นยังไง เราก็จะดึงดูดคนที่เหมือนกันกับเราเนี่ยเข้ามาหาเราได้ ก็คือเราเนี่ยต้องเป็นตัวยืนเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความคู่ควร เราก็จะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ เช่น ถ้าคุณต้องการที่จะเป็นคนที่มีความพัฒนาตัวเองเหมือนกัน คุณก็อาจจะเข้าคลาสเรียน อาจจะเป็นคลาสเรียนออนไลน์ คลาสเรียนต่างๆ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เนี่ยเขาชอบอะไรเหมือนกันกับเรา ก็คลาสเรียนที่อาจจะไม่ต้องออนไลน์ก็ได้ไปออฟไลน์บ้างนะคะ ก็จะยิ่งทำให้คุณนั้นได้เจอผู้คนมากขึ้น การที่เราต้องการดึงดูดคนเราก็ต้องเจอผู้คนถูกไหมคะข้อที่2ก็คือ คุณจะต้องเปิดใจพูดคุยแล้วก็เปิดรับโอกาสต่างๆ ไม่ต้องอายค่ะที่เราจะบอกว่าเราก็โสดอยู่นะพูดคุยกับเพื่อนใหม่ๆได้นะคะแล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปในสู่การที่แบบรู้จักเพื่อนของเพื่อน หรือว่ารู้จักคนใหม่ๆได้ด้วยเช่นกันค่ะ อย่ากังวลว่ากิจกรรมใหม่ๆที่เราจะทำเราจะทำไม่ได้นะคะ บางทีอาจจะเป็นการ challenge ตัวเองนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ทำอะไรใหม่ๆได้ แล้วเวลาเราไปทำกิจกรรมที่เราไม่เคยทำเนี่ยมันจะยิ่งช่วยให้เราเนี่ยมีความกระตือรือร้น มีความรู้สึกสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้น และเมื่อคุณมีความสุข คุณก็จะเป็นพลังงานที่ดึงดูดความรัก และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะที่อยากจะให้ทำกันก็คือการใช้กฎแรงดึงดูดค่ะ เพราะว่าการใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยมันจะสามารถที่จะดึงดูดสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเรา สามารถที่จะดึงดูดสิ่งที่เป็นตัวเราที่เราเหมาะสมและพัฒนาตัวเราเองได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปกฎแรงดึงดูดดีๆจากครูแอ้ค่ะ